อันนี้แมงเอียงก็แม่นี่
แมง
แมงโป่งเป่ง
ปุ่งเป่ง
นกเป่ง <laughs> แมงปงเป้ง
แมงโป้งเป้ง ถ้าลำบากอื่นยังไง
จ้า
แมงละง่ำ
ก็สิเอิญมาคือกันเนาะ อันนี้แมงระงำเนาะ อันนี้ก็ฮวก
หกเขียดเป็นข้าค่ำ
จ้า ได้จนว่าจะเต็มของแล้ว
อืม
แมงดาเขียด ป้าผู้บ่าวคือรอแท้นี่มาสอนเขียดบ่
นี่ปูบ่มาเข้าไปแบบว่ามันสีดำ
แม่ คือได้หลายแท้ โอ้ ได้หลายแล้ว แมงดาก็มีกันนี่ฮวกจ้าฮวก
หกเขียดขาค่ำ หกเขียดขาค่ำแม่งละง่ำแม่งอีดแม่ง โป้งเป้งโป้งเป้ง โป้งเป้ง
บ้านเราเรียกโคงเป้งแต่บ้านอื่นจะเรียกอะไร
แม่งเหี่ยว
บ้านหนูเอิ้นแมงโคงเป็ด
ไม่โกเป็ดก็คืออยู่
แม่ มันดังตบเจ็บตบเจ็บ
เขียดหน้าก็มีได้
จ้า
แม่งละง่ำ
แมงระงำ
ละง่ำก็หลายอยู่นี่บาท3-4 ตัวอยู่
เขียดจะนา
เดี๋ยวจะหน้าอีปู
อีปูน้อย
เดี๋ยวจะหน้า
อู
เป่งเยอะตัน้เลย
นี่ เอาไปออมแซ่บ
แม่นมันดี
แมงระงำ
จานบ้านเฮา
แม่ขุนเป่งนี่แหละเขาเอิ้นแม่ขุนเป่ง
แมงโป่งเป่งถ้าอื่นจะเอิญอย่างเนาะแม่เนาะ
เขาเอิ้นแม่งเหนียวว่าแม่งหนู
อาจจะเอิญบ่คือกันเนาะ
แม่งงาม
แมงระงำเอาไปออมเอาไปขั่วก็แซ่บ มีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้ แมงโป่งเป้งตัวใหญ่มาก แมงระงำก็มี แมงดาก็มีก็ตัวใหญ่แท้แม่
ตัวใหญ่มันท่านได้แก่
โอ้โอ้โอ้ไตไตไตออก <laughs> แมงดาก็มีแบบนี้
มันท่านได้แก่
แมงโป่งเป้งตัวใหญ่ๆแมงระงำ
อย่าว่าสิได้ใส่เด้อนี่ไม่ยากแค่เม็ดนี่นี่
คมบ่นี่แม่
บ่แล้ว เฮาล่างออกจนน้ำใสพุ่นแล้วขาวจานทานแล้วลวกแล้ว
เอาไปออมเนาะ
แม่นออมใส่ผักอีเลิศ ใส่ผักกาดตรงก็ได้
จ้า ตัวบักใหญ่นี่เด้เขียดจะนา
แม่งยังก็เอิ้น
แมงหนึ่งโอ้แมงเหมือนตัวเจ็บ
แม่งตกเป็ด
แมงตบติบ
นี่เอิ้นแม่งโป่งเป้ง
แมงอีดอันเดียวกันบ่แม่
บ่แม่งอีตาหาแม่ง
บ่ แม่งอีกก็ตั้งหาก
อ๋อ
นี่บ่เคยพวกว่ะ
แม่นอยู่
พวกตัวเดียวกัดมือสองที ตัวใหญ่แม่งอี
แมงดาแมงดา อีปูกะมีจ้า
แม่งผมเป็นสองตัว
เอาไปแกง
แกงใส่หน่อไม้ส้มแกงใส่ ออมใส่ผักอีเลิศผักหวาน